วันนี้ชาจะมาเผากระเบื้องยางให้ท่านผู้ชมดูว่ามันจะทนไฟกันไฟได้แบบที่โฆษณาหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ชาใช้คือไฟแช็ก ไฟร้อนแรง ให้ดู แล้วก็ทินเนอร์นะคะ เราจะมาดูกันว่าเวลาเราเผาแล้วเนี่ย มันจะลามไฟไหม แล้วมันจะไหม้หรือเปล่า มันจะทนไฟได้แบบที่โฆษณาหรือเปล่านะคะ กระเบื้องยางของเราดีจริงๆไหม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบดู อันนี้เป็นทินเนอร์นะคะทุกคน แล้วชาจะราดเลยนะ คอยดูนะคะ อันนี้เป็นกระเบื้องที่โดนทินเนอร์เรียบร้อยแล้วนะ ซูมให้ดูได้เลย แล้วเราก็จะทำการจุดไฟ นี่นะคะ เป็นไฟอันร้อนแรงที่เราจะหย่อนลงไปแล้วนะ นี่นะคะเราทำการจุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เห็นเลยนะ ควันดำนี่ เผาไฟเรียบร้อยนี่ไฟจริงๆ แล้วจะดูว่ากระเบื้องยางเราจะลามไฟไหม ถ้าไม่เห็นจะมอดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมลองดูเริ่มมอดแล้วนะ สรุปคือไม่ลามไฟนะคะ ไม่ลามไฟนะ ไอ้นี่ไม่ใช่คราบดำนะเดี๋ยวเราให้ดูแผ่นอื่นก่อนที่เราราดทินเนอร์เหมือนกันในตอนต้นคลิปนะคะ ไม่มีลามไฟเลยนะคะ นี่ยังมีคราบทินเนอร์อยู่เลยนะ จุดๆเหมือนกันนะ แต่ว่ากระเบื้องยางไม่มีลามไฟนะคะ นี่นะคะก็สรุปนะคะ กระเบื้องไม่ลามไฟนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องกระเบื้องยางโทรมาปรึกษาทางเราได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะให้วัดพื้นที่หน้างาน หรือว่ามีปัญหาหน้างานเป็นแบบไหนเข้ามาคุยกันก่อนได้ แต่การันตีการโฆษณานะคะกันไฟ 100% ไม่มีลามนะคะ ฝากเพิ่มเติมนะคะ ใครอยากจะให้ชาเผาอะไรนะคะ คอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ จะเผาบ้านน็อกดาวน์เผาแผลอสวเผาอะไรก็ตามแต่นะคะ ชาจะเผาให้หมดเลยค่ะ เผาให้ดูกันจ่าๆว่ามันไหม้หรือเปล่านะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ